ผมมาเตรียมรับมือการสร้างคอนโดสูงในซอยแคบ หน้าโรงเรียนบดินทร์เดชา โครงการนี้ไม่ธรรมดาครับ มีถึง 11 อาคาร สูงอาคารละ 8 ชั้น แล้วก็ที่สำคัญห้องพักเนี่ยมีถึง 512 ห้อง ในขณะที่ที่จอดรถมีแค่ 206 คัน คิดเป็นสัดส่วนแค่ 40% เท่านั้น ไม่ใช่ 1 ต่อ 1 เลยนะครับ นี่ยังไม่รวมว่าถ้าเกิดมีญาติมาเยี่ยมใครมาเยี่ยมอีกจะจอดรถกันตรงไหนดี คราวนี้มาดูถนนหน้าซอยครับ ถนนหน้าซอยเนี่ยเป็นถนนไปกลับ 2 เลน ไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่ง ถ้ามีใครจอดรถเข้าสักคันหนึ่งแล้วก็รถติดกันยาวเพราะว่าต้องเบี่ยงเข้าอีกเลนเพื่อแซงขึ้นนะครับ 6 เมตร 90 6 เมตร 90
6 เมตร 90หน้าบดินทร์นะคะ
ซึ่งขณะนี้ผมก็เลยไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณในซอยนี้ เขาก็ให้ความเห็นกันมาเป็นทิศทางเดียวกันเลยว่า ติดตอนเช้าตอนเย็นช่วงที่รับเด็กนักเรียน แต่มันจะไม่โอเคละถ้ามีคอนโดแห่งนี้เกิดขึ้น แล้วมีที่จอดรถไม่เพียงพอ ถ้าตอนเช้าคนจากคอนโดมาจอดรถไว้แล้วไม่ยอมเอากลับไปเนี่ย โอ้โห รถติดเป็นอัมพาตกันทั้งซอยทีเดียว เป็นปัญหาสำคัญเลยละครับ ในซอยที่โรงเรียนบดินทร์เดชาตั้งอยู่ ก็หวังว่าการสร้างคอนโดจะทำไปด้วยความระมัดระวังมากกว่านี้ในเรื่องของที่จอดรถต้องเตรียมให้มีความพร้อม มิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นที่เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ